มาถึงช่วงนี้ครับรามา Check Case นะครับวันนี้ก็มีอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจใช่ไหมฮะอาจารย์ครับที่นำมาฝากคุณผู้ชมกัน
ใช่ค่ะ ค่ะก็เป็น เรื่องราวของคุณเวเยาวลักษณ์กันนิกานะคะผู้ที่ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมแล้วก็เพิ่งรักษาเสร็จสิ้นไปไม่นานนี้เองนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้คุณเวก็มีข่าวโด่งดังเพราะว่ามีการแชร์ในโลกโซเชียลเยอะมากนะคะเกี่ยวกับเรื่องอาการป่วยของคุณเวเพราะว่าคุณเวก็ทำหน้าที่อีก งานหนึ่งก็คือเป็นผู้ประกาศข่าวด้วยนะคะแต่ว่าก็เพราะป่วยเป็นมะเร็งนี่เองค่ะ
ครับ ครับ
คุณเวก็เลยหันมาดูแลตัวเองนะคะ
อืมครับ
แล้วก็ผลก็คือตอนนี้ทำให้คุณเวเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นมากๆนะคะการดูแลตัวเองของคุณเวจะเป็นอย่างไรนะคะเราไปติดตามกันในช่วงรามา
ครับ
Check Case ค่ะ
ครับ
มะเร็งเต้านมที่ผู้หญิงทุกคนไม่อยากพบเจอ และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปี ได้เกิดขึ้นกับคุณเว เยาวลักษณ์ กันนิกา และนี่คืออีกเสียงหนึ่งที่จะมาเล่าถึงการดูแลรักษาโรคนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ
ที่รู้ตัวว่าเป็นมะเร็ง ปีที่แล้ว 2558 กุมภาพันธ์ คือวันที่ไปตรวจ แล้วก็ฟังผล แต่ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นเนี่ยเกือบ10 ปี คือเคยคลำเจอก้อนที่เต้านมมาก่อน คลำเจอก้อนที่เต้านมไปหาหมอไปตรวจ ทั้งหมด 3 โรงพยาบาล เพื่อเช็คว่าตกลงสรุปสุดท้ายเป็นอะไร แล้วคุณหมอทุกท่านก็ยืนยันว่าเป็นแค่ถุงน้ำ พอหลังจากนั้นพอรู้ว่าเป็นแค่ถุงน้ำเนี่ยคุณหมอก็จะคอยนัดเพื่อ follow up ตลอด คอยเช็คดูว่าร่างกายเรามีเปลี่ยนแปลงไหม ก็เช็คมาทุกๆ 6 เดือน แล้วก็ไปโรงพยาบาลไปคอยเช็คตลอด จนกระทั่งมากุมภาพันธ์ปีที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะ ที่บอกไปว่า ก้อนมันผิดปกติ มันไม่ใช่ถุงน้ำแล้ว เพราะเนื่องจากว่าก้อนมันแข็งแล้วมันก็โตเร็วมาก ก็เลยไปหาคุณหมอ คุณหมอก็เลยเจาะชิ้นเนื้อไปตรวจ ก็ผลปรากฏว่าก็เป็นมะเร็ง คือวันที่ไปคุณหมอก็ยังคิดว่าเป็นถุงน้ำเพราะเนื่องจากว่าประวัติที่ผ่านมาที่เราไปเช็คกับคุณหมอทุกๆ 6 เดือนเนี่ยเป็นถุงน้ำมาตลอด แล้วเวลาเจอถุงน้ำเนี่ยคุณหมอก็จะใช้วิธีใช้เข็มเจาะ เอาถุงน้ำออก พอหลังจากนั้นก้อนมันก็จะยุบตัวลง แล้วเมื่อกุมภาพันธ์ที่ตัดสินใจไปหาคุณหมอที่บอกว่าคลำเจอก้อนแล้วมันโตเร็ว คุณหมอก็ยังคิดว่าเป็นถุงน้ำเพราะคุณหมอคลำแล้วคุณหมอถามว่าเจ็บไหมแล้วก็บอกเจ็บ คุณหมอว่า เดี๋ยวลองเจาะดูพอเจาะปุ๊บมันก็มีน้ำออกนะ แต่มันออกมาน้อย เนื่องจากว่า ไอ้ก้อนมะเร็งกับถุงน้ำมันดันอยู่ติดกันเลย
ถึงจะป่วยต้องพบเจอกับมะเร็งเต้านม แต่ในเมื่อเป็นแล้ว คุณเวก็พร้อมที่จะตั้งรับและรักษาตัวให้กลับมามีสุขภาพดีขึ้นอีกครั้ง
เคสของเวเนี่ยเนื่องจากว่าก้อนขนาดใหญ่4เซนและขนาดเต้า <laughs> ไม่สมดุลกับก้อนเพราะว่า เราไม่ได้เป็นคนหน้าอกใหญ่และเต้า4เซนเนี่ยคุณหมอบอกว่าถ้าจะคว้านทิ้งทั้งหมดอ่ะ มันทำไม่ได้แล้วดูเนื้อหน้าท้องเนื้อเนี่ยจะไปแปะตรงนั้นก็ไม่ได้ดังนั้นคุณหมอก็เลยใช้วิธีให้คีโมก่อน4ครั้ง เพื่อให้ก้อนมันเล็กลง แล้วปรากฏว่าก้อนตอบสนองกับยาจาก4เซนเหลือ 1.5 พอก้อนเล็กลงแล้วปุ๊บคุณหมอก็นัดวันผ่าตัด พอหลังจากนั้นรู้ว่าไปต่อมน้ำเหลืองในขณะที่ผ่าเต้านมพอผ่าตัดเสร็จคุณหมอก็แจ้งว่าเนี่ยมันไปที่ต่อมน้ำเหลืองนะแต่ว่าไปเฉพาะแค่ข้างขวา ก็ตัดต่อมที่มันลามออกไปทิ้ง พอหลังจากนั้นก็พักฟื้นผ่าตัด แล้วคุณหมอก็บอกว่า ตรงกลางอกอ่ะมันผ่าไม่ได้ ดังนั้นสิ่งที่จะทำได้ก็คือต้องให้คีโมต่ออีก4ครั้ง ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นการรักษาแล้วค่ะ จบกระบวนการทุกอย่างที่เหลือก็คือการดูแลตัวเอง แล้วก็ไปตามนัดคุณหมอ อย่างสม่ำเสมอ
ในที่สุดคุณเวก็ผ่านเวลาที่เลวร้ายที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตมาได้ และสิ่งหนึ่งที่คุณเวเปลี่ยนแปลงและทำมาตลอด ตั้งแต่รู้ว่าตัวเองป่วย คือการดูแลตัวเองมากขึ้น และรับประทานแต่อาหารที่มีประโยชน์ ซึ่งผลที่ได้ก็คือการมีสุขภาพทั้งภายนอกและภายในที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งเมนูหนึ่งที่คุณเวต้องทานเป็นประจำก็คือ น้ำผลไม้สกัดที่คุณเวกำลังลงมือทำอยู่นี้
ซื้อเป็นพวกออร์แกนิกก็คือเกษตรอินทรีย์ แล้วก็พอซื้อมาเสร็จแล้วเนี่ยต่อให้มันเป็นเกษตรอินทรีย์อ่ะพอเอามาไงเราก็ต้องมาแช่แช่แล้วก็แช่เนี่ย น้ำยา ล้างผักของโครงการ สวนจิตรลดาหรือถ้าหาไม่ได้ก็อันนี้ ผงล้างผักผงฟูโซเดียมคาร์บอเนต อะไรก็ได้ไม่ได้แบบมีสูตรตายตัวแต่ว่าที่เป็น base เลยก็จะต้องมีแครอทมะเขือเทศ แอปเปิลเขียวแอปเปิลแดงบีทรูท5ตัวนี้จะเป็น base ส่วนที่เหลือ อยากกินอะไรอยากให้มันมีรสชาติแบบไหนก็ใส่ลงไปเพิ่มพอเริ่มป่วยปุ๊บเราก็รู้แล้วจากเราอ่านหนังสือหาข้อมูลต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์เพราะว่าไม่ได้กลัวว่ามันเป็นโปรตีนและจะไปกระตุ้นมะเร็งนะแต่กลัวว่า มันมีสารปนเปื้อนอย่างที่บอกสารเร่งเนื้อแดงฮอร์โมนต่างๆวันนั้นพอหมอบอกว่าเป็นมะเร็งปุ๊บกลับมาเปลี่ยนเลยนะ ไม่รอเลยว่าเดี๋ยวเดือนหน้าไม่รอเลยเปลี่ยนเลยแล้วก็เริ่มดูแลตัวเองมาตลอดตลอดตลอดแล้วก็จะมีเนี่ยโปรแกรม <laughs> ปั่นน้ำวันนี้กินอะไรเนี่ยมันจะมีสูตรปั่นนี้อันนี้แปะไว้แต่ก็อาจจะไม่ได้ตามนี้เป๊ะ คือเขาบอกว่าเนี่ยดูสดใส ผิวพรรณผิวละเอียดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าอาจจะเพราะอานิสงส์มาจากเรากินแบบนี้แล้วเรากินมาปีหนึ่งแล้วแล้วเรากินทุกวันเรามีวินัยกับตัวเองวิธีการ สำหรับ ที่จะทำให้กินได้ทุกวันโดยที่ไม่ท้อก่อน ก็คือล้างและหั่นเอาไว้แบบนี้ แล้วพอเวลาเราจะกินเราก็หยิบมาแล้วก็ปั่นเลยเพราะเวเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ที่กินได้ไม่ทนเพราะท้อในการที่ต้องมานั่งล้างนั่งหั่น ทำไปเลยแล้วก็แพ็คไว้เนี่ยแล้วก็ อันนี้ก็ลองผิดลองถูกจนกระทั่งรู้ว่ากล่องที่จะเก็บแล้วผลไม้ยังดูสดอยู่เสมอก็คือใช้กล่องสุญญากาศ เครื่องปั่นอันนี้เป็นแบบ เกลียว รอบต่ำ เหมือนเครื่องบดอ่ะ ใช่เนี่ยมันหลักการทำงานของมันก็คือเป็นเกลียวบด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 ลงไป มันไม่ได้ใช้ใบมีด ดังนั้นไอ้พวกเอนไซม์ในผักผลไม้มันเลยไม่สูญเสีย จริงๆมันพี่ต้องกินประมาณแก้วอย่างนี้ปกติประมาณแก้วอย่างนี้ต่อวันมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดต้องประมาณแก้วนี้ แฟนบอกว่าตั้งแต่พี่เป็นมะเร็งเนี่ยพอเข้ารับการรักษา จบกระบวนการ ไม่เคยป่วยเลยแม้กระทั่งเป็นหวัดก็ไม่เคยเป็นภูมิแพ้ก็ไม่เป็นไม่เป็นอะไรเลยในขณะที่เดี๋ยวแฟนเดี๋ยวเป็นภูมิแพ้เดี๋ยวเป็นนู่นเป็นนี่เป็นแต่ไม่เป็นอะไรเลย ก็แปลกเหมือนกันเลยนะ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งเสียงของผู้ที่เคยป่วยเป็นมะเร็งเต้านมและเจ็บปวดไม่ต่างจากผู้ป่วยท่านอื่นเลย และคุณเวก็สามารถผ่านทุกอย่างมาได้ด้วยกำลังใจและการปฏิบัติตัวในการดูแลสุขภาพเป็นอย่างดี สุดท้ายนี้คุณเวก็ฝากกำลังใจให้กับผู้ป่วยท่านอื่นมาด้วยค่ะ
ก็เวอยากให้สู้นะคะรู้ว่าในแต่ละวันในการที่เราไปรับการรักษาไม่ว่าจะเป็นคีโมหรือฉายแสงเนี่ยมันยากกว่าที่เราจะผ่านไปได้แต่เวเชื่อว่าพอผ่านพ้นไปแล้ววันหนึ่งที่คุณมองกลับไปแล้วคุณจะรู้สึกคุ้มค่าที่คุณเข้ารับการรักษา ให้คิดไว้เสมอว่าเรายังมีวันพรุ่งนี้ค่ะแล้วเป็นมะเร็งเนี่ยเป็นได้ก็หายได้อยู่ที่กำลังใจอยู่ที่ คุณ พร้อมที่จะสู้กับมันหรือเปล่าไม่ท้อแท้หรือเปล่านะคะก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วก็ยิ้มเสมอค่ะรับรองสู้ได้ค่ะ
โอ้โฮสุดยอดมากครับคุณเว
ค่ะ
เยาวลักษณ์กันนิกานะครับ
อืม ค่ะเป็นเรื่องราวดีๆเนาะ
นะ ครับอาจารย์
บางทีหลายคนบอกเฮ้ยทำไมฉันต้องมาเจอโรคอะไรแบบนี้แต่จริงๆมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเลยนะคะ
ครับ อืมครับ
ที่ทำให้เราได้ลุกขึ้นมาดูแลสุขภาพดีๆแล้วสุดท้ายเราอาจจะอายุยืนมากกว่าคนที่แบบไม่เคยเจ็บป่วยอะไรเลย
นั่นสิ นั่นสิครับอาจารย์
แต่ว่าอาจจะเสียชีวิตไปด้วยเรื่องที่เกิดจากการที่ไม่ได้ดูแลสุขภาพ
นั่นสิครับ
พูดถึงตัวเองอยู่
ครับอาจารย์ครับ ก็ถือว่าเป็นมุมมองดีๆนะครับจากคุณเวเยาวรักษ์กันนิกานะครับกับรามา Check Case ของเราในวันนี้นะอาจารย์แต่ก็จริงตามที่อาจารย์หมอโอว่าด้วยเช่นกันนะฮะบางครั้งเรื่องเล็กๆเนี่ยก็สามารถกลายเป็นโอกาสที่ดีสำหรับในชีวิตได้เพียงแค่เราเปลี่ยนวิธีหรือว่าแนวคิดของเรานะครับเอาละคุณผู้ชมครับตอนนี้หมดเวลาในชั่วโมงแรกพาคุณผู้ชมไปพักเคารพธงชาติกันนะครับช่วงหน้ากลับมาอาจารย์หมอโอของเรานะฮะอยู่กับคุณผู้ชมในช่วงลัดคิวหมอร่วมกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงวิภารัตน์มนุยากรนะฮะจากภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีพักเคารพธงชาติกันสักครู่ครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ